สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับนะครับเมื่อวานนี้เราได้ฟังคำชี้แจงข้อกล่าวหานะครับจากคุณสิริโชคโสภาสสสงขลาประชาธิปัตย์ไปแล้วต่อข้อกล่าวหาเรื่องของการหนีทหารและใช้เอกสารที่เป็นเท็จในการสมัครเข้ารับราชการในกระทรวงกลาโหมของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับมาวันนี้มาฟังข้อกล่าวหาชัดๆนะครับกับเรื่องนี้นะครับกับคุณกมลบันไดเพชรนะครับสมาชิกพรรคเพื่อไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอม
ขอบคุณที่ร่วมรายการนะครับเรื่องนี้ก็ ติดตามต่อเนื่องมาจะเรียกว่าสิบหกปีแล้วนะครับกรณีของคุณอภิสิทธิ์ ที่ผ่านมาเนี่ยทางผบ.ทบ.ล่าสุดก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่าจริงๆแล้วผลการสอบสวนเรื่องนี้มันยุติไปแล้วมันจบไปแล้วนะครับและเมื่อวานเองคุณสิริโชคก็พูดชัดว่ากรรมการผลการสอบปีสี่สิบสองก็ออกมาชัดเจนว่ามันไม่มีความน่าสนใจและอีกอย่างหนึ่งเอกสารพยานต่างๆก็ไม่มีความครบถ้วนสมบูรณ์จะอธิบายอย่างไรครับมันจบไปแล้วหรือเปล่า
ผมต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่าโทษนะครับ
ครับ
ต้องดูจากรายงานการ สอบสวน
ครับการสอบสวนปีสี่สองไหมฮะ
อันนี้เลย นี่รายงานการสอบสวนปีสี่สอง
ครับ
ถามว่าต้นเรื่องคือใคร
อือฮึ
นะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับความจริงเนี่ยต้นเรื่องเกิดจากพรรคความหวังใหม่ร้องไปที่กระทรวงกลาโหมคือสสเวียงวรเชษฐ์ในสมัยนั้น
ครับ
นะครับร้องไปนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชื่อคุณชวนหลีกภัย
อืม
ผบ.ทบ.ชื่อสุรยุทธ์จุลานนท์ นะครับ ถามว่าผลการสอบสวนเนี่ย
ครับ
เจ้ากรมจเรฐานบกเนี่ยนะครับเขารายงานกันว่ายังไง
อืม
นะครับ
ครับ
เขารายงานว่าอย่างนี้นะครับผมจะให้ดูนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
อ่านะครับอาจจะชัดเจนที่สุดเลยครับนะครับว่า เรื่องการบรรจุ นะครับนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นอาจารย์ในส่วนการศึกษาโรงเรียนนายจปร
ครับ
นะครับ นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นบุคคลซึ่งมีคุณลักษณะ นะฮะขัดต่อหลักเกณฑ์ของทบที่สามารถบรรจุเข้ารับราชการได้เนื่องจากนายพิสิทธิ์เป็นเวชชาชีวะไม่ผ่านการตรวจเลือก
อืม
และไม่มีหลักฐานทางทหารประกอบ เอกสารการบรรจุ เพราะเป็นคนขาดการตรวจเลือกเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนสามสิบ
ครับ
นะครับ หากจะดำเนินการบรรจุเข้ารับราชการต้องภายหลังจาก นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะถูกส่งตัวดำเนินคดี ตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารปีสองสี่เก้าเจ็ด
อืม
นะครับพร้อมทั้งพร้อมกับส่งตัวเข้ากองประจำการจนครบ กำหนดซะก่อน
อืม
นี่คือบทสรุปของเรื่องนี้
ครับ
นะครับคือสรุปว่า ผมสรุปให้ฟังอย่างนี้นะ
ครับ
หนึ่งเนี่ยคุณอภิสิทธิ์หนีฐานจริง
อืม
นะครับ ไม่เข้ารับการตรวจเลือกก็คือหนีฐานนะครับ สองถ้าจะเข้ารับราชการเนี่ยนะครับคุณอภิสิทธิ์ต้องถูกดำเนินคดีก่อน
อืม
พร้อมทั้งส่งตัวเข้ากองประจำการไปไปเป็นฐานเกณฑ์เนี่ยสองปี
ครับ
จนจบแล้วถึงจะ
อืม
นั่นนะครับ
เมื่อครับเชิญ
เออมันมีตอบอีกฮะนะครับ
อ่าต่ออ่าเชิญต่อครับครับ
ในรายงานยังเสนออีกว่าให้ลงทัณฑ์เจ้าหน้าที่อีกสองคน นะครับ นะครับ
ครับ
นี่ฮะให้ลงทัณฑ์เจ้าหน้าที่สองคน
อือฮึ
นะครับแต่ที่ไม่มีการดำเนินการเรื่องนี้เลยเนี่ย
เดี๋ยวนะลงทัณฑ์เจ้าที่สองคนด้วยเหตุผลอะไรครับ
ด้วยเหตุผลที่หนึ่งคนอีกคนหนึ่งเนี่ยทำเอกสารเท็จ
อ๋อฮะ
พลตรีพันตรีทองคำเดชเร
หมายถึงว่าทำเอกสารเท็จในขั้นตอนไหน
คือสดเก้าในขั้นตอนการแต่งตั้ง
สสดเก้า
ครับ
สดเก้านี่หมายถึงอะไรฮะ
สดเก้าคือ ทะเบียนขึ้นทะเบียนบัญชีฐานกองเกิน
อ๋อ
ขึ้นทะเบียนฐานกองเกิน
ครับ
คืออย่างนี้ครับ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ท่านผบ.ทบ.เนี่ยนะท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไม่ได้พูดผิดเลย
อืม
เรื่องคุณอภิสิทธิ์หนีทหารเนี่ยนะจบไปแล้วมันไม่มีมูลแล้วล่ะฮะนะครับเพราะอะไร
ใช่ฮะ
ที่สาเหตุที่มันไม่มีมูลเพราะอย่างนี้ หนีทหารไหมจริงไหมจริงแต่คดีอาญาเนี่ยมันขาดอายุความไปแล้ว แล้วข้อสำคัญเนี่ยนะครับคุณอภิสิทธิ์เนี่ยขณะปัจจุบันเนี่ยมีอายุสี่สิบห้าปี ปลดเป็นทหารกองหนุนแล้วครับไม่สามารถเรียกกลับเข้ามาบรรจุเป็นทหารกองประจำการได้อีกเพราะฉะนั้นมันยุติไปแล้วฮะ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ครับแต่ทีนี้ในเอกสารที่ว่าเราบอกว่าที่มีความผิดจริงเนี่ยเพราะว่าไม่ไม่ได้รับการผ่อนผันใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
แต่ว่าคุณสิริโชคยืนยันว่ามีหนังสือ ที่เป็นหนังสือยืนยันหนังสือรับรองจากสัสดีของกรุงเทพมหานคร
ครับ
ว่านี่คือการผ่อนผัน
ครับผมเล่าให้ฟังงี้
ครับ ครับ
ไอ้การสอบสวนครั้งนี้นะครับนะฮะความจริงเนี่ยมีหน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพียงสามหน่วย นะครับซึ่งสามหน่วยเนี่ยนะคือเจาะโรงเรียนนายร้อยจปร
ครับ
ต้นเรื่องคือจะขอบรรจุ
เป็นข้าราชการใน
ขอบรรจุคุณอภิสิทธิ์เป็นข้าราชการประจำจปร
ใช่ครับ
กรมสารบรรณฐานบกนะครับมีหน้าที่ในการตรวจสอบ กรม กำลังพลฐานบก
ครับ
นะครับ ซึ่งมีส่วนราชการคือส่วนการพัสดี
อืม
สัสดี
อืม
ทำหน้าที่ในการตรวจสอบเรื่องการ ขึ้นทะเบียนฐานกองเกิน หรือเข้าเกณฑ์ฐานหรือไม่ นะครับ
ครับ
อันนั้นเป็นหน้าที่ของเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นนะฮะต้องไปสอบหมด เอกสารส่วนใหญ่จะอยู่ที่โรงเรียนนายร้อยจปรต้นเรื่องถูกไหมครับ
ครับ
ไอ้โน กรมสารบรรณฐานบกก็เพียงแต่ตรวจสอบเท่านั้น
อืม
นะครับ กรม กำลังพลฐานบกก็เพียงแต่ว่าตรวจสอบเรื่องการ
ครับ
คุณสมบัติเรื่องการเกณฑ์ทหารว่าเข้าครบหรือไม่เท่านั้นเองครับ
ครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอกสารทั้งหมดเนี่ยสมบูรณ์แล้วแต่อย่าลืมนะฮะถ้าเอกสารไม่สมบูรณ์นะครับอย่าลืมว่า รัฐมนตรีกลาโหมเป็นใครฮะ
อืม
เห็นไหมเขาก็เรียกสอบเพิ่มเติมได้แต่เนี่ยนะครับพอสอบไปเจอเข้าเริ่มต้นเนี่ยนะครับเป็นการร้องเรียนเรื่องหนีทหารเฉยๆเลยของคุณเวียงวรเชษฐ์
ครับ อืม อืม
ต่อมาถึงจะไปสอบเจอว่าอ่ะ ถ้าหนีทหารแล้วทำไมเขาเป็นไปเป็นอาจารย์จปร
ครับ ได้
จึงมีการสอบเรื่อง การเข้าไปรับราชการก็พบว่าสรุปจากเนี่ยนะครับคือหนึ่ง
ครับ การสอบสวน
หนีทหารจริง
อือฮึ
อันที่สองนะครับขาดหลักฐานการผ่อนผัน
อืม
เกณฑ์ทหารคือซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญประกอบ
ในในการผลการสอบสวนข้อเท็จจริงปีสี่สองมีการระบุไหมครับว่าที่ที่ว่ามีการหนีทหารจริงเนี่ยเพราะอะไรแล้วก็มี การระบุในผลการสอบสวนยังไงฮะ
อ้าวอย่างนี้ครับผมผมให้ดูผลสรุปก่อน
ครับ อ่าที่บอกว่าเป็นลักษณะว่า ขาดการอ่าผ่อนผันจริงและไม่มีหลักฐานในการผ่อนผันอะไรที่ว่าเนี่ยนะฮะและเป็นการหนีทหารจริงเนี่ย
ครับ นะครับ นะฮะ ครับอ้าวนี่
อันไหนอันไหนระบุอย่างไร
ตัวนี้จะเห็นได้ชัดเจน
ครับ
นี่ครับ อันนี้คืออะไรบัญชีคนพ้นจากฐานะการผ่อนผันยกเว้นและผ่อนผัน
อืมครับ
นะครับ ในรายการที่เนี่ยนะครับเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ
นะครับ ในช่องรับหมายเรียกเนี่ยนะครับ นะครับ ถูกฆ่าทิ้งเลยเลยไม่รู้วันที่อะไร
อืม
ในช่องนี้นะครับ
เขาช่องนั้นคือช่องอะไรฮะช่อง
ช่องนี้คือได้รับหมายเรียกเมื่อใด
ครับ
หรือไม่ได้รับหมายเรียก
อือฮึ
ด้วยเหตุใด
ซึ่งเป็นอะไรฮะแล้วเขียนว่าว่ายังไงฮะ
ก็มันถูกคนไปลบไป
ไม่ อ๋อ อ่านไม่ออก
ครับ
ครับ
นะครับแต่ช่องนี้สำคัญฮะ
ครับ
เรียกตัวแล้วปรากฏว่าขาด ระบุเลยฮะว่าขาดเจ้าหน้าที่เซ็นกำกับถ้ามาคือถ้ามา
คือ อ๋อไม่ไม่มาเพื่อจะมาคัดเลือก
อ่าครับ
ฮะ
นะ แล้วก็ช่องนี้บรรจุเลยฮะไม่เข้ารับการตรวจเลือกพิมพ์ไว้เลย นะครับ ซึ่งผลของ ของการไม่เข้าการตรวจเลือกเนี่ยครับดูนะฮะ
ครับ
ในบัญชีสรุปของท้ายสำนวนการสอบสวนนะครับ
อือฮึ
นะเขียนไว้ว่าอย่างนี้ นะ นายนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ ลงบัญชีฐานกองเกินเมื่อวันที่สี่พศสองห้าสองเก้า
ครับ
นะครับ วุฒิ
อ่า
ใบสำคัญสรเลขที่อ่านนะครับ
ครับ
ระบุไว้อย่างนี้ บัญชีเรียกอยู่ในบัญชีคนพ้นฐานะยกเว้นหรือผ่อนผัน คำว่าพ้นจากฐานะก็คือว่าไม่ได้รับการยกเว้นหรือผ่อนผัน
พ้น
อันนี้ระบุไว้แล้วนะในการสอบสวน
อ่าฮะ
นะฮะ แล้วก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะในการสอบในการ คัดเลือกทหารต่อๆมาเนี่ยนะครับจนปีจนถึงปีสามหกจึงระบุว่าอยู่ในบัญชีคนขาดการเกณฑ์ทหารการตรวจเลือกเนี่ยมาตลอดจนถึงปีสามหก
อ๋อครับ
เห็นไหมครับ
อืมอันนี้ก็อยู่ในผลบัญชีแนบท้ายของผลการสอบสวนปีสี่สองนะฮะ
ใช่ครับอันนี้เป็นบัญชีแนบท้ายการสอบสวนเมื่อปีสี่สอง
อืม ครับมีหลักฐานอะไรอีกไหมครับอย่างหลักฐานที่ที่บอกว่าเป็นหลักฐานการผ่อนผันสดสดเก้าอะไรพวกนี้ฮะ
เออสดเก้าคือผมอธิบายอย่างนี้นิดหนึ่งครับผู้
ครับ ครับ
ผู้ผู้ชมทางบ้านจะได้เข้าใจ
อืม
เมื่ออายุสิบเจ็ดปีคนชายไทยนะฮะอายุสิบเจ็ดย่างเข้าสิบแปดปี ต้องขึ้นทะเบียนฐานกองเกิน
อืม
พอขึ้นทะเบียนฐานกองเกินถ้ามีอายุยี่สิบเอ็ดปี
ครับ
นะครับก็ต้องไปรับหมายเรียกไปเกณฑ์ทหารเขาเรียกว่าเข้ากองประจำการ
ครับ
พอเข้ากองประจำการเนี่ยนะครับคนก็ไปตรวจเลือกก่อนคัดเลือกใครได้ได้ใบดำก็ได้สดสี่สิบสาม
อืม ครับครับ
ถ้าได้ใบแดงนะครับก็จะได้ ไปเป็นฐานเกณฑ์สองปี
ครับ
ก็ปลดเป็นฐานกองหนุนได้ใบสดแปด
ครับ อืม
เห็นไหมครับ
ครับ
เอกสารมันมีอย่างนี้นะครับ
อืมครับ
แต่เนื่องจากคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับ ไม่ได้เข้าเข้ารับการตรวจเลือก ตอนนี้คนที่จะไม่เข้ารับการตรวจเลือกเนี่ย
ต้องถูกผ่อนผันใช่ไหมฮะก็คือการผ่อนผันทีนี้การผ่อนผันก็ต้องได้ใบสดเก้ามา
ต้องผ่อนผัน ต้องได้ใบสดสี่สิบเอ็ด
อ๋อสี่สิบเอ็ด
หนังสือผ่อนผันไม่การรับการเข้ารับราชการ
ครับ
นะครับต้องได้ใบสดสี่สิบเอ็ด
สดสิบเอ็ดก่อนครับ
สดสี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับ
แล้วคุณอภิสิทธิ์มีใบสดสี่สิบเอ็ดไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะฮะ
ลักษณะของใบสดสี่สิบเอ็ดเป็นอย่างนี้
ครับ
สดสี่สิบเอ็ดเนี่ยนะคนที่มีอำนาจในการออกหนังสือนี้นะครับคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งมีพระราชกฤษฎีกามอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะครับ เป็นทำหน้าที่แทน เหตุแห่งการผ่อนผันก็จะเป็นตามกฎหมายเลยว่ามีเรื่องอะไรบ้าง
แต่ว่าคำชี้แจงของคุณสิริโชคเมื่อวานนี้เนี่ย สัสดีของกรุงเทพเนี่ย
ครับ
ได้มีการทำหนังสือออกมารับรองเรื่องการผ่อนผันนี้ให้กับคุณอภิสิทธิ์ถือว่า ได้รับการรับรองจากทางมหาดไทยหรือกับสัสดีกรุงเทพ อันนั้นถือว่าสมบูรณ์ไหมฮะ
ในหลักฐานทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่คุณอภิสิทธิ์มีนะคุณคุณสิริโชคเอามาแสดงเนี่ยคือใบนี้ใบเดียว
อืม
ซึ่งเป็นหลักฐานนะครับบัญชี คน ยกเว้นหรือผ่อนผัน
อืม
นะครับ ในช่องนี้นะครับ นะว่าได้รับการผ่อนผันเมื่อไหร่เนี่ยครับได้การยกเว้นหรือผ่อนผันเมื่อไหร่วันที่สี่
ครับอ่า ครับ
พฤศจิกายนสองเก้า
อืม
มีเลขที่หนังสือ
ครับ
ผ่อนผันให้ไปไหนไปศึกษาต่อที่สหราชอาณาจักรระหว่างปีสามสิบถึงสามสิบเอ็ด
ครับ
เชื่อไหมครับว่าในการสอบสวนปีสี่สองนะฮะ ไม่ปรากฏหลักฐานชิ้นนี้ ไม่ปรากฏหลักฐานชิ้นนี้
แล้วจะอธิบายอย่างไรถ้าอย่างนั้นในเมื่อสี่สองไม่ปรากฏนี้แล้วอยู่มาปรากฏตอนไหนฮะ
มัน ครับ มันปรากฏตอนที่คุณอภิสิทธิ์ใช้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อปีห้าสาม
กำลังจะบอกว่าอะไรฮะถ้าอย่างนั้น
ก็ผมกำลังจะอธิบายให้ฟังว่า ทหารทุกคนไม่เคยเห็นนี้ผมเองเนี่ยรวบรวมเอกสารเรื่องนี้นะครับมาสิบสองปี
ครับ
นะครับ จนถึงวันนี้สิบหกปีแล้ว ผมก็ไม่เคยเห็นอันนี้ อันนี้ผมได้มาจากไหนรู้ไหมครับได้มาจากเว็บไซต์ของคุณอภิสิทธิ์เอง
อืม
ซึ่งชื่อชื่อว่าเว็บไซต์ อภิสิทธิ์ ดอท โอ อาร์ จี ดอท ที เอช
ครับ
นี่ฮะแล้วก็ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะครับ
ครับ
คุณ คุณอภิสิทธิ์ใช้แสดงหลักฐานในสภานะครับคุณประเกียรตินาสีมาก็ทำเรื่องหนังสือไปขอจากประธานสภา
ครับ
คุณชัยชิดชอบประธานสภาบอกว่าคุณอภิสิทธิ์ไม่ได้ส่ง
อืมครับแต่ถ้าดูจากต้นขั้วมาจากสัสดีกรุงเทพมหานคร
นะ อ่าอ่าใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราเราจะไปรื้อต้นขั้วจากสัสดีได้นี่ฮะ
เออ เราเราสามารถตรวจสอบได้ฮะ
อ่า
จะเห็นว่าเอกสารเนี่ยเป็นเป็นแค่แบบฟอร์ม เห็นไหม จะไม่มีลายมือชื่อของเจ้าหน้าที่เซ็นรับรองอะไรเลย
อือฮะ
ดูนะครับ
อืมไม่มีลบไม่มีอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ครับไม่มีเลยครับ
อ่าครับ
มันเหมือนกับอย่างนี้นะฮะ
ไม่มีลายเซ็น
คุณจอมเนี่ยเป็นเจ้าของร้านค้า
อือฮึ
ไปซื้อสินค้ามานะครับก็ได้ใบเสร็จมา คุณจอมก็เอาเลขที่ใบเสร็จเนี่ยนะครับมาเขียนลงในสมุดรายรับรายจ่าย
อืม
อันนี้คือสมุดรายรับรายจ่าย ใช่ไหมครับตอนนี้ถ้าจะตรวจสอบย้อนกลับไปเนี่ยนะครับว่า
อืม
คุณเนี่ยซื้อของมาจริงหรือไม่
อืม
คุณต้องไปตรวจสอบที่ใบเสร็จ แต่ตอนนี้นะครับ ผมกำลังจะพูดว่าใบเสร็จมันไม่มีเพียงแต่เอาตัวเลขที่ไหนมามั่วเท่านั้นเอง
อืม
นะครับด้วยเหตุผลอย่างนี้ครับ
ครับ
นะครับ ผมว่าเอกสารใบนี้เท็จเนี่ยเพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนกล้ารับรอง
เอกสารเท็จอันนี้เนี่ยไม่ได้ปรากฏอยู่ในกรรมการสอบปีสี่สองใช่ไหมครับเพราะเอกสารนี้ไม่มีในปีสี่สอง
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
แล้ว แล้วมีมีใครที่ยืนยันอีกครั้งไหมครับว่าเอกสารนี้เท็จนอกเหนือจากคุณกมลแล้ว
มันยืนยันด้วยตัวมันเอง นะครับคืออย่างนี้ ที่ผมยืนยันด้วยผมว่ายืนยันด้วยตัวผมมันเองเพราะว่าอย่างนี้
ครับ
ตามกฎหมายเลยนะฮะบุคคลที่จะรับการยกเว้นผ่อนผันตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด นะครับ
อือฮึ
นะครับเขาใช้คำว่านักเรียนซึ่งไปศึกษาต่อยังณต่างประเทศ
ครับ
ใช่ไหมครับผมให้ดูกฎกฎกระทรวง
อ่าครับเชิญฮะ
นะครับ กฎกระทรวง ฉบับที่สิบ นะครับ นะออกตามความในพระราชบัญญัติรับราชการทหารปีสองห้า สองสี่เก้าเจ็ด
ครับ
อาศัยอำนาจตามความในมาตรา ห้าสิบเอ็ด เดิมทีมันเป็นมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติรับราชการทหาร สองสี่เก้าเจ็ด รัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ออกกฎกระทรวงร่วมกันไว้ดังนี้ นักเรียนซึ่งออกไปศึกษาวิชาณต่างประเทศและไม่ต้องมาให้คณะกรรมการตรวจเลือกทำการตรวจเลือกตามกำหนดนะ ตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด วงเล็บสองคือ หนึ่ง นักเรียนที่ออกไปศึกษาวิชาณต่างประเทศโดยอยู่ในความดูแลปกครองทั้งฝ่ายวิชาการ และความประพฤติของผู้ดูแลนักเรียนไทยของรัฐบาลไทยสำหรับประเทศนั้นๆนะครับ
ครับ อืม
นะฮะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เป็นไปไม่ได้เลยที่หนังสือรับรองฉบับนี้เนี่ยนะครับจะลงวันที่สี่พฤศจิกายนสองเก้าเพราะเหตุใดครับ คุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับมาขึ้นทะเบียนฐานกองเกินเมื่อไหร่ มาขึ้นทะเบียนฐานกองเกินได้ใบสรเก้าเนี่ยเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมสองห้าสองเก้า
อือฮึ
ถามว่ามีสิทธิผ่อนผันไหมมีฮะ
ครับ
ถ้าเข้าหลักเกณฑ์นะครับ
นะฮะ
แต่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยจบการศึกษาเนี่ยในเดือนมิถุนายนคือจบการศึกษาแล้ว คุณอภิสิทธิ์ยืนยันเองฮะ
อ่าฮะ
ว่าเขาได้จบการศึกษา
ครับ
ถึงมาขึ้นทะเบียนฐานกองเกิน คำว่าจบ การศึกษาแล้วเนี่ยนะครับ
ผ่อนผันไม่ได้แล้ว
คือจบการศึกษาเนี่ยสิ้นสภาพการเป็นนักพ้นสภาพการเป็นนักเรียนแล้ว
อ๋อแต่ถ้าแต่ถ้าไม่มาลงทะเบียนไว้ก็ยังไม่
ถูกไหมครับ ไม่มาลงทะเบียนอะไรฮะ
ต้องมาลงทะเบียนเพื่อที่จะขอ บอกว่าต้องต้องมาลงทะเบียนก่อนเพื่อจะยืนเพื่อจะถึงจะได้รับการ ผมไม่
สิทธิในการผ่อนผันจะเกิดขึ้นเมื่อใด
ลงทะเบียน
สิทธิการผ่อนผันจะเกิดขึ้นมาเมื่อ ขึ้นทะเบียนฐานกองเกิน
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมให้ดูอย่างนี้กฎหมายมาตรายี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับ
ครับ
ใช้คำว่า เนี่ยครับ
ครับ
ฐานกองเกินที่ถูกเรียกเข้า ที่ถูกเรียกต้องมาให้คณะกรรมการตรวจเลือกทำการตรวจเลือกตามกำหนดหมายนั้นโดยนำใบสำคัญฐานกองเกินบัตรประจำตัวประชาชนและประกาศนียบัตรหรือหลักฐานการศึกษามาแสดงด้วยนะครับถ้าไม่มา หรือมาแต่ไม่เข้ารับการตรวจเลือกหรือไม่อยู่จนกว่าการตรวจเลือกจะแล้วเสร็จให้ถือว่าฐานกองเกินนั้นหลีกเลี่ยงขัดขืนไม่มาให้คณะกรรมการทำการตรวจเลือกเว้นแต่
อืมอืม
นะครับอนุสองเนี่ยนะครับ
อืม
นักเรียนซึ่งออกไปศึกษา
ครับ
ณต่างประเทศ
ใช่ฮะ
เห็นไหมครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถามว่าสิทธิเกิดขึ้นไหม สิทธิจะเกิดขึ้นต่อเมื่อขึ้นทะเบียนฐานกองเกิน
ฮะฮะ
แต่ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์นี้ถูกไหมครับ
อ่าครับ
คือคุณจะต้องเป็นนักเรียน
อืมไม่ใช่จบแล้ว
ไม่ใช่จบแล้ว
อ่าโอเคเดี๋ยว
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ครับเดี๋ยวคุยกันต่อในช่วงหน้าดีกว่าไหมฮะเดี๋ยวมันมีรายละเอียดอีกยาวเอาละครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
อ่าโอเคครับ
แขกรับเชิญในรายการ Hot Topic วันนี้พูดคุยกับคุณกมลบันไดเพชรนะครับสมาชิกพรรคเพื่อไทยกรณีข้อกล่าวหาหนีทหารและการใช้เอกสารเท็จของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับจริงๆแล้วข้อกล่าวหาหรือว่าข้อร้องที่ทางคุณกมลได้ร้องไปเนี่ยจริงๆก็คือร้องไปในเรื่องของรัฐมนตรีกลาโหมละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่มีการถอดยศและไม่ลิบเงินเดือนของคุณอภิสิทธิ์
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องของข้อเท็จจริงว่าเท็จไม่เท็จหรือว่าหนีทหารหรือไม่มันจบไปแล้ว
จบไปแล้วครับ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดให้ไปสู่เป้าหมายนั้นเนี่ยตอนนี้มันมันจะสามารถถึงเป้าหมายนั้นอย่างไร
คืออย่างนี้ฮะผมต้องเล่าอย่างนี้ผมร้องคุณอภิสิทธิ์อ่าร้องรัฐมนตรีกลาโหมที่ชื่ออ่าอะไรนะคนก่อนเนี่ยประวิตรวงษ์สุวรรณครับนะเมื่อปีห้าสอง
อ่าครับ ครับ
หลังจากคุณอภิสิทธิ์เพิ่งรับตำแหน่งใหม่ๆ
อืม
นะครับด้วยเหตุผลที่ว่านะครับคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นนายก ควรจะมีอิสระในการบริหารงาน
ครับ
อย่าไปตกอยู่ในการครอบงำของใคร นะฮะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะมันเป็นความลับซึ่งสามารถทำลายกันได้ แล้วข้อสำคัญคือ เราลือกันว่า
ครับ
มีการตั้งรัฐบาลในค่ายทหารเห็นไหมครับ
ครับครับ
ดังนั้นเนี่ยผมถึงร้อง
ร้องในยุคนั้นคุณประวิตรวงษ์สุวรรณครับ
ร้องคุณประวิตร เสร็จแล้วคุณประวิตรไม่ดำเนินการให้ผม
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับผมก็ไปร้องปปช
อ่า
พอร้องปปชว่าคุณประวิตรเนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ครับ
ก็ปปชก็สรุปเรื่องมา
อ่า
ปปชเห็นว่าไม่มีมูลเพราะว่า
ใช่ครับ
คุณประวิตรเนี่ยได้การสอบสวนแล้วทำการสอบสวนแล้วนะครับเพียงแต่ว่าคุณคุณประวิตรเนี่ยตอบผมมาว่าเฮ้ยไม่สามารถที่จะ เพิกถอนเงินเดือนเขาได้เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับ ต่อมาเนี่ยสมัยคุณสุกำพลผมไปร้องเมื่อวันที่เก้ามกราคม
ครับ
ปีเนี้ยนะครับ นะฮะ คุณคุณสุกำพลก็เหมือนกันคือไม่ทำอะไรเลยช้ามากผมก็ไปร้องผู้ตรวจการ
อ๋อก็เลยเลือกไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ฮะ ร้องในข้อหาเดียวกันเลยครับว่าคุณสุกำพลเนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ตรวจการเนี่ยจึงส่งเรื่องไปให้
อ่ากลาโหม
กลาโหมไปตรวจสอบมาใช่ไหมครับพอกลาโหมตรวจสอบมาเขาก็แจ้งผลไปที่
ฮะ ครับ
ผู้ตรวจการพร้อมทั้งนั้นเขาก็แจ้งผลมามาที่ผม
อ่า
สรุปว่าการสอบสวนสองครั้งเนี่ยนะครับในรายงานปีสี่สอง
กับครั้งนี้
กับครั้งนี้เหมือนกันครับเพียงแต่ว่าในครั้งนี้มีหลักฐานชัดเจนมากขึ้น
หลักฐานที่ว่านี่คืออะไร
หลักฐานหลายชิ้นนะฮะผมผมคงไม่กล่าวในที่นี้นะครับ สรุปสองอันเนี่ยมันคืออะไรคือหนึ่งหนีฐานจริง
ครับ อืม
ขาดใบสำคัญจริงใช้เอกสารเท็จจริง
อืมครับแต่ว่าทำไมท่านรัฐมนตรีสุกำพลเองจึงกล้ากลัวๆที่จะแถลงเรื่องนี้ฮะ
สามเรื่อง
หรือหรือหรือมีมีมีอะไรหรือเปล่า
เอ่อผม ผมเข้าใจว่าอย่างนี้ฮะที่ทางสุขุมพลท่านสุขุมพลไม่กล้าแถลงเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่า วันนี้เนี่ยคุณจตุพรเนี่ยขึ้นศาล
อือฮึ
จะโดนข้อหาว่าแถลงมาแล้วช่วยคุณจตุพร
อ่าเพราะว่าประชาธิปัตย์ก็กล่าวหาอย่างนั้น
ผมก็ อ่าใช่ครับ
ครับแล้วจริงๆ
ผมเข้าใจว่าจะมีการแถลงเนี่ยได้ข่าวมาว่าเนี่ยจะแถลงในวันศุกร์นี้ครับ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความพยายามที่จะช่วยคุณจตุพรใช่ไหมกับกรณีนี้เนี่ยถึง
มาผมผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเรื่องนี้ร้องเรียนก่อนที่คุณจตุพรจะโดนฟ้อง เพราะว่าผมร้องเรียน
ร้องเรียนตั้งแต่ปี
ปีห้าสอง อภิปรายไม่ไว้วางใจปีห้าสามผมยังจำได้เลยในรายงานเนี่ยนะครับคุณจตุพรบอกว่าคุณกมลบันไดเพชรเนี่ยได้ไปร้องเรียนเอาไว้แล้วนะเรื่องหนีทหาร
อือฮึ อ๋อครับ
เห็นไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องที่จะไปช่วยคุณจตุพรเลย
เพราะว่ากรณีของคุณจตุพรก็เพิ่งเกิดมาในกรณีห้าสามนี่ใช่ไหมฮะที่ชัดเจนแต่ว่าเมื่อประมาณปีเท่าไหร่ล่ะสามกว่าสามเก้า
ใช่ครับ สามเก้าสามเก้าสี่ศูนย์ไม่เกี่ยวข้องกันเลย
ห้าสอง เหตุการณ์การชุมนุมก็ยังไม่เกิดขึ้นมา
พรรคพรรคไทยรักไทยยังไม่เกิดเลยครับ
แล้วคุณจตุพรอยู่ตรงไหนตอนนั้นก็ยัง
ยังไม่ทราบเลยครับ
อ่าครับอันนี้ก็จะจะอธิบายกันได้วันนี้เวลาหมดแล้วขอบคุณมากที่มาร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมคุณกมลบันไดเพชรผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ